วันนี้อาศัยเก่งอย่างเดียวไม่พอค่ะ ต้องใช้ความเฮงเป็นตัวช่วยนะคะ ถ้าพูดถึงของมงคลนะคะ ที่จะเสริมในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานการค้าขาย หรือแม้กระทั่งคนที่ติดต่อการงานดีลงาน และคนที่อยู่กับแฟน อย่างนี้ต้องเน้นณเมตตาค่ะ ณเมตตาเหมือนใบเบิกทางของทุกสิ่งทุกอย่าง โอกาสช่องทางต่างๆ ก็เข้ามาด้วยณเมตตาค่ะ ไม่ว่าจะเป็นพุทธคุณของยันเศรษฐีนะคะ ยันเศรษฐีนี้จะหนุนในเรื่องของณเมตตาโชคลาภและการเงิน นอกจากนั้นแล้วนะคะ ยันพลังตัวเลข 4289 นี้จะเป็นยันพลังตัวเลขที่หนุนในเรื่องของณเมตตาสำหรับใครที่มีปัญหาเรื่องพื้นดวงปีชงก็จะมีพุทธคุณให้ด้วยนะคะ หางซิปจะมีตัวเลขที่หนุนในเรื่องของณเมตตาด้วยค่ะ ซึ่งก็จะมีจัดให้ครบเลยนะคะ ทั้งยันพลังตัวเลขและยันคาถา นอกจากจะณเมตตาแล้วเสริมในเรื่องของโชคลาภเงินก้อนใหญ่และจะมียันนำโชคให้ด้วยนะคะ ทุกใบค่ะจะมีเครื่องรางดึงดูดเงินนะคะ ดวงตาที่จะมองหาโอกาสช่องทางการเงินการงานโชคลาภมาให้เราได้มากได้เร็วกว่าเดิมนะคะ ในกระเป๋าสตางค์ศาสตร์ตัวเลขใบหนึ่งจะมีให้ครบเลยนะคะ ง่ายๆสบายๆในการใช้งานนะคะ ใช้เคล็ดลับของการเปลี่ยนดวงการเงินในครั้งแรกนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็สบายๆชิลๆเลย แต่ถ้าใครที่มีความรู้สึกว่าคุณพินอยากจะได้เหมือนที่คนอื่นเขารีวิวกันเยอะๆจังเลย ที่เขาบอกว่าได้มาหลักล้าน ได้10งวดติดต่อกันได้12งวดติดต่อกันได้มาทั้งปี หรือบางคนบอกคุณพินโอกาสช่องทางมันง่ายมันคล่องมันดีแบบมากๆเลย เหมือนอย่างที่ในรีวิวนะคะ ก็ใช้เคล็ดลับของการตั้งจิตให้จิตเปิดได้เลยนะคะ ใครสนใจกระเป๋าสตางค์ใกล้จะหมดแล้วนะคะ ช่วงนี้นะคะ ใบนี้ 999 บาทส่งไปพร้อมกับเคล็ดลับเปลี่ยนดวงการเงินค่ะ